อ๋อตรงนี้พอพอตรงนี้มันในนั้นมันก็ไม่ได้เหรอ
Hello, good morning. How are you today? โอเค สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องดอกไม้แสนสวยค่ะ ทุกคนรู้จักดอกไม้อะไรกันบ้างเอ่ย โอเคค่ะ โอเคค่ะ วันนี้คุณครูจะมาสอนกิ่งส่วนประกอบของดอกไม้ กิ่งของดอกไม้ สีของดอกไม้ค่ะ แต่ก่อนที่จะเข้าเนื้อหา คุณครูมีเพลงบทเพลง แล้วก็ท่าประกอบมาให้นักเรียนทำกันด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะทำให้ดูก่อนนะคะ เป็นตัวอย่าง ขั้นตอนแรกเพลงบทเพลงก่อนนะคะ เพลงชื่อว่า โอ้เจ้าดอกลั่นทมค่ะ โอ้เจ้าดอกลั่นทม ฉันเคยเด็ดดม ฉันเคยเด็ดเล่น เด็ดเช้า เด็ดเย็น ฉันเคยเด็ดเล่น เด็ดดม เด็ดดม ฉันเคยเด็ดเล่น เด็ดดม เด็ดดม อีกสักครั้งหนึ่งนะคะ โอ้เจ้าดอกลั่นทม ฉันเคยเด็ดดม ฉันเคยเด็ดเล่น เด็ดเช้า เด็ดเย็น ฉันเคยเด็ดเล่น เด็ดดม เด็ดดม ฉันเคยเด็ดเล่น เด็ดดม เด็ดดม ต่อไปถ้าถ้าประกอบกันนะคะ โอ้เจ้าดอกลั่นทม ฉันเคยเด็ด นักเรียน นักเรียนดูคุณครูก่อนนะคะ โอ้เจ้าดอกลั่นทม ฉันเคยเด็ดดม ฉันเคยเด็ดเล่น เด็ดเช้า เด็ดเย็น ฉันเคยเด็ดเล่น เด็ดดม เด็ดดม ฉันเคยเด็ดเล่น เด็ดดม เด็ดดม ได้ทำกันได้ไหมเอ่ย อ่า นักเรียนทุกคนลุกขึ้นขึ้นลุกขึ้นค่ะ Stand up stand up stand up stand up อ่า ด้านหลัง stand up หรือยังคะ Stop your mouth please.
อ่าทำทำผม ทำพร้อมคุณครูเลยนะคะสามสี่โอเจ้าดอกลันทมฉันเคยเด็ดดมฉันเคยเด็ดเล่น เด็ดเช้า เด็ดเย็นฉันเคยเด็ดเล่นเด็ดดมเด็ดดมฉันเคยเด็ดเล่นเด็ดดมเด็ดดม อีกสักรอบก่อนนะคะอีกสักครั้งหนึ่งสามสี่โอเจ้าดอกลันทมฉันเคยเด็ดดมฉันเคยเด็ดเล่น เด็ดเช้า เด็ดเย็นฉันเคยเด็ดเล่นเด็ดดมเด็ดดมฉันเคยเด็ดเล่นเด็ดดมเด็ดดมอ่าเก่งมากเลยค่ะตัวเองเลยค่ะพูดไปเลยค่ะพูดพูดพูดทุกคนเลยค่ะ อ่านักเรียน sit down นั่งลงได้ค่ะ ตื่นกันหรือยังเอ่ย โอเค ต่อไปคุณครูจะมีคำคล้องจองให้นักเรียนอ่านกันด้วยค่ะ ฟังคุณครูก่อนนะก่อนนะคะอันดับแรก คำคล้องจอง ไม่ต้องพูดค่ะ Stop your mouth please. ดอก ดอกไม้แสนสวยเราช่วยกันปลูกดูแลเหมือนลูกพันผูกรักยิ่งดอกไม้ดอกใหญ่สวยกว่าทุกสิ่งสีสดสวยจริงสวยยิ่งสิ่งใด นักเรียนอีกรอบนักเรียน ฟังครูอีกรอบนะคะ คำคล้องจองดอกไม้แสนสวยเราช่วยกันปลูกดูแลเหมือนลูกพันผูกรักยิ่งดอกไม้ดอกใหญ่สวยกว่าทุกสิ่งสีสดสวยจริงสวยยิ่งสิ่งใด ต่อไปนักเรียนอ่านตามคุณครูนะคะ คำคล้องจอง ดอกไม้แสนสวย
ดอกไม้แสนสวย
เราช่วยกันปลูก
เราช่วยกันปลูก
ดูแลเหมือนลูก
ดูแลเหมือนลูก
พันผูกรักยิ่ง
พันผูกรักยิ่ง
ดอกไม้ดอกใหญ่
ดอกไม้ดอกใหญ่
สวยกว่าทุกสิ่ง
สวยกว่าทุกสิ่ง
สีสดสวยจริง
สีสดสวยจริง
สวยยิ่งสิ่งใด
สวยยิ่งสิ่งใด
อ่านักเรียนมาอ่านพร้อมคุณครูเลยนะคะสามสี่คำคล้อง
จอง
ดอกไม้
แสนสวย
เราช่วยกันปลูกดูแลเหมือนลูก
พันผูกรักยิ่ง ดอกไม้ดอกใหญ่สวยกว่าทุกสิ่งสีสดสวยจริ สวยยิ่งสิ่งใด
อ่าตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปเราจะมาเข้าเนื้อหาดอกไม้แสนสวยกับคุณครูพี่ส้มและคุณครูพี่กีกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบพบกับคุณครูพี่ส้มอีกแล้วนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ดอกไม้แสนสวยเมื่อกี้คุณครูพี่นีมสอนอะไรไปบ้างคะ ท่องได้กันหรือยังอ่านได้กันหรือยัง ค่ะอ่ะต่อไปก็มาเรียนรู้เรื่องดอกไม้แต่ละชนิดกันดีกว่านะคะ
ว้าว ว้าวคุณพี่ส้มสวย
ซื้อได้นะคะ อ่ะมาดูดอกแรกกันเลยดีกว่านะคะ วันนี้ครูมีหลายดอกมากเลยนะในนี้ หลายมากเลยค่ะ หลายดอกมาก อ่ะดอกแรกดอกแรก อันนี้ดอกอะไรเอ่ย ดอกอะไรนะ รู้จักไหมเอ่ยว่าดอกอะไร รู้จักไหม อ่า อันนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะบอกว่าเป็นดอกอะไร ดอกตาลตะวันค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยนะคะ อ่านตามคุณครูนะ ดอกตาลตะวัน ดอกตาลตะวัน อ่ะ ภาษาอังกฤษนะคะ sunflower sunflower โอเค เก่งมากเลยค่ะตบมือตัวเองค่ะ อันนี้รู้จักไหมดอกอะไร
ดอกสีแดง ดอกสีแดง
ดอกสีแดง สีอะไรนะ สีอะไรนะคะ เด็กหญิงปฏิละสีอะไรเอ่ย สีครีมเหรอ นี่คุณครูดูว่าเป็น อ๋อ เพื่อนๆบอกว่าสีเรดค่ะ สีอะไรนะ สีเรด โอ้ เก่งมากเลยค่ะ อันนี้คือดอกชบานะคะ ที่ว่าเงาะป่าไว้เนี่ย เอาไว้ ไว้ ไว้เกี่ยวที่หู เงาะป่าเคยเห็นไหมคะ เงาะป่า ใช่ ละครช่วงเช้า นักเรียนเคยดูไหม ใช่ สังทองนะคะ อันนี้คือดอกชบานะคะ อ่านตามคุณครูนะ ดอกชบา ดอกชบา อ่ะ อ่านภาษาอังกฤษตามครูนะคะ Hibiscus flower อีกรอบนะคะ Hibiscus flower โอเค เก่งมากเลยค่ะ ตบมือตัวเองค่ะ ต่อไปเรียนกับคุณครูพี่กีนนะคะ
ว้าวดอกอะไร ค่ะ ต่อไปนี้ เอาฟังคุณครูก่อนนะคะ ค่ะ นักเรียนรู้จักกันไหมคะว่าดอกนี้คือดอกอะไร ดอกอะไรเอ่ย โอ้ยมีความรักแล้วเหรอคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวครูจะบอกให้นะคะว่าคือดอกอะไร ดอกนี้ก็คือดอกกุหลาบไอ้นั่นเองค่ะ มีสีอะไรเอ่ย โอเค ถูกต้องค่ะ แล้วนักเรียนรู้ไหมคะว่าคำศัพท์ภาษาอังกฤษว่ายังไง ว่ายังไงคะ ยังไงนะคะ โอเค โอเคค่ะ อ่านตามคุณครูนะคะ ดอกกุหลาบ ภาษาอังกฤษว่า rose ค่ะ เอาอีกรอบนะคะ ดอกกุหลาบ rose โอเคค่ะ ดอกต่อไปนะคะก็คือ ดอกอะไรเอ่ย ดอก มีมีสีอะไรคะ มีสีอะไร โอเคค่ะ ดอกนี้ก็คือ ดอกบัวนั่นเอง โอเคค่ะ อ่า อ่านตามคุณครูนะคะ ดอกบัว ภาษาอังกฤษว่า lotus คนละโลตัสกันค่ะ อันเนี้ยเป็นดอกไม้ โอเค อ่า แล้วดอกนี้รู้จักไหมคะ ดอกวันแม่ถูกต้องค่ะ เก่งมากเลยค่ะ แล้วมีสีอะไรเอ่ย สีขาว ภาษาอังกฤษว่ายังไงคะ โอ้ เก่งมากๆเลยค่ะตบมือให้ตัวเองเลย หรือว่าไม่ต้องสอนแล้ว เอาค่ะ อ่านตามคุณครูนะคะ ดอกมะลิ ภาษาอังกฤษว่า เก่งจังเลย แต่ว่าอ่านตามคุณครูก่อนนะคะ Jasmine อีกรอบนะคะ อีกรอบนะคะ ดอกกุเออดอกมะลิ Jasmine โอเคค่ะ อ่าแล้วนักเรียนรู้ไหมคะว่าดอกไม้แต่ละชนิดเนี่ยสามารถเอาไปทำอะไรได้บ้าง รู้ไหมเอ่ย ไม่รู้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูจะ บอกให้นะ ใช่แล้วค่ะ เก่งจังเลยตบมือให้เพื่อนหน่อย ไม่ได้เลย อ๋อ โอเคค่ะ เดี๋ยวได้เลย อ่าครูมีกิจกรรมมาให้เล่นอยากเล่นกันไหมเอ่ย อยากเล่น แต่ว่าครูมีกติกาก่อนนะคะ ก็คือให้นักเรียนนับหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ ใครได้หนึ่งก็คือนั่งตรงนี้ ส่วนใครได้สองก็นั่งตรงกลาง แล้วก็ใครได้เลขสามก็นั่งซ้ายมือคุณครูนะคะ โอเคค่ะ นับได้เลยค่ะ แยก แยกได้เลยค่ะ แบบรวดเร็วเลยค่ะ quick quick please นะคะ เรียบร้อยกันยังเอ่ย กลุ่มไหนช้าสุดเดี๋ยวให้ อะ ไม่ไม่ไม่ทะเลาะกันนะคะ อ่าโอเคค่ะ โอเคค่ะ เงียบเงียบเงียบก่อนนะคะ อมมะนาวค่ะ เกมที่คุณครูจะให้เล่นก็คือเกมจิ๊กซอว์นั่นเองค่ะ อยากเล่นกันไหมเอ่ย เอาเลย เอาดีกว่า
เล่นยังไงคะคุณครูหนูเล่นไม่เป็นค่ะ
เดี๋ยวคุณครูอธิบายให้ฟังนะคะ
อ่ะนี่นะคะเดี๋ยวคุณครูจะแจกให้คนละกลุ่มนะให้รูปละกลุ่มแล้วก็มันจะเป็นแบบ เดี๋ยวคุณครูจะแกะอันนี้ออกนะคะแล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยต่อกันให้เป็นรูปดอกไม้นะคะแสนสวยใครเสร็จก่อนก็กลุ่มไหนเสร็จก่อนยกมือกลุ่มนั้นชนะเลยนะคะอ่ะเล่นกันเลยค่ะ ได้ทุกคนค่ะอมมะนาวไว้เลยเดี๋ยวครูไปแจกให้อมมะนาวไว้เลยนะ อ่ะสมมุติว่าเล่นเสร็จแล้วได้ไหม ค่ะเล่นเสร็จแล้ว โอเคเก่งมากเลยค่ะเอาเก็บไปเลยเอากลับให้นักเรียนกลับไปนั่งเป็นแถวตอนเหมือนเดิมนะคะเก่งมากเลยค่ะสนุกมากเลยวันนี้เล่นเกม โอ้ทำไม
รอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้เธออยู่หนใด เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไร เธอ นัดกันไว้ทำไมไม่มานัดฉันไว้ทำไมไม่มาโอเคค่ะอมมะนาวไว้เลยนะคะ เดี๋ยวครูให้กินสตรอเบอรี่ถ้าอมมะนาว ลองดูไหมจ๊ะ โอเคค่ะต่อไปก็พบกับคุณครูพิตานะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้เราก็ได้เรียนมากมายเลยใช่ไหมคะ ทั้งคำคล้องจองได้ได้ออกกำลังกายด้วยเช้าๆได้เต้นเพลงโอ้จะดอกลันทมใช่ไหมคะ อะค่ะ แล้วสำหรับวันนี้เดี๋ยวคุณครูขอทวนหน่อยนะคะ ว่าตั้งแต่เริ่มแรกที่เราเรียนมาเนี่ยเราได้อะไรบ้างใครยังจำได้อยู่ในครูลองในครูขอถามหน่อยซิว่าดอกกุหลาบภาษาอังกฤษว่ายังไงแล้วนะ ดอกดอกบัวว่ายังไงแล้วนะ อ่าเก่งมากทุกคนตั้งใจเรียนมากๆเลยในคุณ ในครูอยากรู้ว่าดอกไม้เนี่ยนอกจากสวยแล้วมันมีโทษไหมคะ โทษของมันมีอะไรบ้างคะนักเรียน ใช่ ใช่ โอเค โอเค วันนี้จากที่ครูสังเกตนักเรียนทุกคนตั้งใจเรียนกันมากเลยนะคะ แสดงว่าถ้านักเรียนตั้งใจเรียนขนาดนี้ ถ้าให้ทำใบงานแสดงว่าต้องทำได้แน่ๆเลยใช่ไหมคะ เอาเสร็จแล้วค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ครูขอขอบคุณนักเรียนทุกคนมากเลยนะคะ ที่ตั้งใจเรียนค่ะตบมือให้ตัวเองค่ะ โอเคสำหรับคุณครูวันนี้ก็ goodbye see you again ค่ะ ขอบคุณค่ะ